ในบรรดาทำเนียบขุนพลที่มีชื่อเสียงของสามก๊กก็ถือว่าฮองตงเป็นขุนพล ที่กว่าจะมาประกาศชื่อเสียงและสร้างวีรกรรมในชั้นอ๋องก็เป็นตอนที่ชรามากแล้ว แต่กระนั้นเขาก็ยังคงอุตส่าห์สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ทิ้งเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์สามก๊กได้ชนิดที่ขุนพลรุ่นหนุ่มหลายคนที่โลดแล่นในเรื่องสามก๊กยังไม่อาจทำได้ในตลอดชีวิต เล่ากันว่าการที่ฮองตงมีโอกาสสร้างผลงานเช่นนี้เป็นเพราะเขาได้รับใช้นายอย่างเล่าปี่ไม่งั้นเขาคงถูกกลืนหายไปในกระแสประวัติศาสตร์ในฐานะขุนพลเฒ่าคนหนึ่งไปแล้ว ดังนั้นแม้ว่าเขาจะปรากฏตัวและมีบทบาทเพียงไม่นานแต่ก็เป็นการจับใจและได้รับการจดจำจากแฟนแฟนสามก๊กจำนวนมากในภาพพจน์ของจอมขมังธนูเฒ่าผู้เก่งกาจ ประวัติโดยย่อ ฮองตง หรือหวางจง ฉายา ฮั่งเซ็ง เกิดปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เป็นชาวเมืองหนานหยาง มณฑลเหอหนาน ประวัติในวัยหนุ่มไม่มีแน่ชัด เมื่อแรกที่ชื่อของเขาปรากฏในเรื่องสามก๊ก ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นยอดขุนพล ผู้เข้มแข็งที่สุดของแดนเกงจิ๋ว ฮองตงนั้นถูกบรรยายว่ามีความสามารถในเชิงอาวุธ และพละกำลังมหาศาล ในตำราหลายเล่มบรรยายว่าเข้มแข็งดั่งเสือ แรงเหมือนหมี รูปร่างสง่าน่าเกรงขาม สามารถยิงเกาทันหนักถึงสองร้อยชั่งได้อย่างแม่นยำ ฮองตงยังได้รับการเคารพยกย่องว่าเป็นขุนพลที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมและความกล้า เป็นที่ยกย่องของเหล่าทหารและนักรบด้วยกัน แม้แต่กับขุนพลฝ่ายตรงข้าม ความแข็งแกร่งของฮองตงนั้นถูกเล่าขานเป็นตำนานที่ยังมีชีวิต และ ไร้พ่ายในดินแดนแถบเกงจิ๋ว และเป็นที่ ดั่งสัญลักษณ์แห่งความเก่งกาจที่เหล่าขุนพลและนักรบทุกคนของดินแดนนี้ต่างก็ยกย่องและให้เกียรติเขาอย่างมาก แม้กระทั่งอุยเอียน ขุนพลผู้เก่งกาจของจ๊กก๊กในภายหลังที่มีนิสัยหยิ่งทะนงและเชื่อมั่นในตัวเองสูง ก็ยังยอมอ่อนน้อมและให้ความเคารพต่อฮองตงอย่างสูงยิ่ง เดิมทีฮองตงเป็นนายทหารของเล่าพาน หลานของเล่าเปียว เจ้าเมืองเตียงสา ต่อมาเล่าพานลาออกจากตำแหน่งเจ้าเมืองแล้ว ฮันเหียนก็ขึ้นมารับตำแหน่งแทน และฮองตงก็ยังคงรับหน้าที่เป็นแม่ทัพประจำเมืองสืบต่อมา ในปีคริสตศักราช สองร้อยเจ็ด หลังเล่าเปียวเสียชีวิต โจโฉก็เข้ายึดครองดินแดนเกงจิ๋ว เล่าจ่องลูกชายของเล่าเปียวยอมสวามิภักดิ์ และบรรดาขุนนางและนายทหารจำนวนมาก ต่างก็เข้าสวามิภักดิ์กับโจโฉ ฮั่นเหียนเจ้าเมืองเตียงสาก็เป็นผู้หนึ่งที่ยอมสวามิภักดิ์ ส่วนฮองตงนายทหารในสังกัดนั้นก็ได้ตำแหน่งนายพลเจียงกุล จนเมื่อศึกเซ็กเพ็กจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของโจโฉ และกองทัพของโจโฉก็ได้ถอนกำลัง ออกจากดินแดนของเกงจิ๋วแล้ว เล่าปี่ที่กำลังขยายอิทธิพลทางตอนใต้ก็ได้เข้ามายึดดินแดนแถบนี้ เมืองเตียงสานั้นเป็นเป้าหมายหนึ่งที่เล่าปี่ต้องการยึดมาครอง ฮองตงจึงได้รับคำสั่งจากฮั่นเหียนให้นำกองทัพเฝ้าปกป้องอย่างเข้มแข็ง ขงเบ้งนั้นรู้จักชื่อเสียงของฮองตงว่าเข้มแข็งยิ่งนัก จึงให้กวนอูเป็นผู้เข้าตีเมืองนี้ ฝ่ายกวนอูนั้นขอทหารไปเพียงส่วนน้อย เพราะไม่ กลัวเกรงฮองตงตามนิสัยของเขา และด้วยต้องการจะขอท้าประลองกับฮองตงด้วย ในนิยายสามก๊ก การศึกที่เตียงสานั้นเปิดฉากอย่างมีสีสัน เมื่อสองขุนพลชื่อดังอย่างกวนอูและฮองตงได้เปิดฉากการประลองด้วยการขี่ม้าและใช้เพลงทวนเข้าห้ำหั่นใส่กัน ทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือดจนไม่รู้แพ้ชนะ แต่ในระหว่างสู้นั่นเอง ฮองตงได้พลาดท่าตกจากม้าไป กวนอูไม่เข้าซ้ำเติมเพราะถือว่าเสียเกียรติและให้โอกาสฮองตงขึ้นม้ามาสู้กันใหม่ หลังจากนั้นฝ่ายฮองตงก็ถอยทัพกลับเข้าไปในเมือง ฮันเหียนเห็นคิดว่าฮองตงคงสู้กวนอูไม่ไหว หรือสู้ไม่ได้ จึงส่งให้เขาใช้เกาทันยิงลงมาจากกำแพงปราสาท ซึ่งฝีมือในการยิงเกาทันของฮองตงนั้นถูกยกย่องอย่างมากว่าถึงขั้นสุดยอด ดังนั้นจึงไม่มีทางพลาดแน่ แต่ฮองตงหวนนึกถึงน้ำใจลูกผู้ชายที่กวนอูมอบให้ จึงจงใจเล็งไปที่หมวกเหล็กของกวนอูเท่านั้น ฮันเหียนรู้ว่าฮองตงจงใจยิงพลาดก็โกรธและคิดจะสั่งประหารฮองตง แต่ว่าอุยเอียนได้เข้ามาช่วยไว้และฆ่าฮันเหียนทิ้ง จากนั้นก็ให้ทหารเปิดเมืองและยอมสวามิภักดิ์ต่อเล่าปี่ ในนิยายกล่าวว่าฮองตงไม่ยอมสวามิภักดิ์เพราะเขายึดมั่นในหลักคุณธรรมและถือการมีเจ้านายเพียงคนเดียว แต่ในที่สุดหลังจากเล่าปี่ไปเยี่ยมคารวะฮองตงถึงบ้าน เขาก็ยอมรับใช้เล่าปี่ ฮองตงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพคนสำคัญในทันที และเมื่อเล่าปี่ยึดครองเกงจิ๋วสี่หัวเมืองได้แล้ว ก็นำกองทัพลุกเข้าแดนเสฉวน หลังจากนั้นไม่นาน ซึ่งเล่าปี่ก็ได้เอาบังทอง ฮองตง อุยเอียนไปด้วย ในการเข้าตีเสฉวนนั้น เล่าปี่ได้แต่งตั้งฮองตงให้เป็นทัพหน้าในการโจมตี เล่าเจียง และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งสามเหล่าทัพ หลังจากที่ยึดเสฉวนได้แล้ว ฮองตงก็ได้รับตำแหน่ง เทาลู่เจียงกุล หลังจากเล่าปี่ได้เสฉวนแล้ว เป้าหมายถัดไปก็คือเมืองฮั่นจง ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นของเตียวลู่ แต่ว่า ถูกโจโฉยึดเอามาได้ และใช้ให้แฮหัวเอียนเป็นผู้รักษา ตามแผนยุทธการของขงเบ้งแล้ว เล่าปี่จำเป็นต้องได้เมืองฮั่นจง เพื่อใช้เป็นปราการส่วนหน้าในการที่จะลุกเข้าตีภาคเหนือและกลางในอนาคต ดังนั้นศึกนี้เล่าปี่จำเป็นต้องเอาชนะให้ได้ และเขาก็ได้ตัดสินใจส่งฮองตงและฮั่วเจ๋งเป็นผู้รับผิดชอบการตีเมืองในครั้งนี้ ฮองตงได้ฮั่วเจ๋งเป็นผู้ช่วยวางแผนการรบ ในนิยายได้เล่าว่าฮั่วเจ๋งแนะนำว่าแฮหัวเอียนแม้จะมีฝีมือรบสูง แต่ก็บ้าบิ่นใจร้อน ดังนั้นเมื่อเขานำทัพออกมาท้ารบก็อย่าเพิ่งออกรบเด็ดขาด ฮองตงทำตามและได้ทำตามแผนต่อไปนั่นก็คือการเลือกชัยภูมิสูงที่ได้เปรียบ ในนิยายสามก๊กเล่าอย่างง่ายๆว่าแฮหัวเอียนนำทหารออกไปร้องท้าฮองตงที่หน้าค่าย แต่ฮองตงก็ไม่ออกมารบ โดยหารู้ไม่ว่านั่นเป็นทัพล่อที่ฮองตงเตรียมไว้ ส่วนทัพของเขานั้นไปดักซุ่มรอยังอีกที่ จนเมื่อเวลาเที่ยง แฮหัวเอียนจึงได้ลงนั่งพัก ฮองตงที่รอเห็นเป็นโอกาสจึงสั่งนำทหารที่ดักซุ่มอยู่ตะลุยลงมาจากชัยภูมิสูง และตัวเขาก็เข้าตัดคอของแฮหัวเอียนได้โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันระวังตัว รายละเอียดของศึกยึดฮั่นจงที่สำเร็จโดยฮองตงและฮั่วเจ๋งมีเพียงเท่านี้เอง แต่ทั้งนี้เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จริงๆ คงจะไม่ใช่แค่นี้แน่ และน่าจะมีอะไรอีกมาก หลังจากสร้างผลงานชิ้นเอกด้วยการยึดฮั่นจงแล้ว ฮองตงก็ได้รับการอวยยศเป็นปักเจียงกุล นายพลผู้พิชิตตะวันตก หลังจากนั้นฝ่ายโจโฉก็ได้จัดทัพใหญ่ด้วยตนเอง มายังฮั่นจงเพื่อจะยึดเอาเมืองคืน และแก้แค้นให้กับแฮหัวเอียน ฮองตงอาสาขอเป็นทัพหน้าไปในครั้งนี้ แต่จูล่งทัดทาน เพราะเห็นว่าครั้งนี้คู่มือก็คือโจโฉ ตนจะขอไปแทนเอง เล่าปี่จึงให้ทั้งสองคนไปช่วยรบด้วยกัน ฮองตงปรึกษาแผนการรบกับจูล่ง และ จึงตกลงว่าฮองตงจะขอนำทัพเข้าตีกับข้าศึกก่อน หากเลยเที่ยงไปแล้วยังตีไม่ได้ จะให้จูล่งเข้าตีแทน ส่วนจูล่งก็ว่าหากเลยเที่ยงแล้วฮองตงยังไม่กลับมา เขาก็จะขอยกทัพออกไป ซึ่งฮองตงก็ตกลง ฮองตงนำทัพออกไปประจันหน้ากับทัพของโจโฉ จนกระทั่งพลาดท่าตกอยู่ในวงล้อม ฮองตงพยายามสู้เต็มที่ แต่ก็ไม่อาจฝ่าออกมาได้ จนเมื่อเวลาเที่ยง จูล่งที่รอติดตามข่าวอยู่ไม่เห็นทัพของฮองตงกลับมาจึงนำทหารออกไปตีฝ่าเอาอองตงฮองตงกลับมาได้ จากนั้นเมื่อทัพของโจโฉทำการเข้าตีกระหนาบซ้ำ จูล่งก็ใช้กลอุบายหลอกล่อทัพของโจโฉเอาไว้ที่หน้าค่ายและสามารถไล่ตีจนทัพของโจโฉต้องถอยกลับไป ฮองตงขอบคุณและยกย่องน้ำใจของจูล่งมาก จากนั้นไม่นานทัพใหญ่ของเล่าปี่ก็ตามมาถึงและได้ทำการรบกับทัพของโจโฉต่อ โดยโจโฉ ได้ใช้ซีหลงให้นำทัพมาหมายจะแก้มือ แต่แล้วก็เจอฮองตงและจูล่งวางแผนร่วมกันเล่นงานจนซีหลงต้องแตกพ่าย ในศึกนี้ยังได้ตัวของอองเปง นายทหารวุ้ยซึ่งจะเป็นขุนพลคนสำคัญของจ๊กก๊กในภายหลังมาสวามิภักดิ์ด้วย การศึกฮั่นจงจบลงด้วยชัยชนะของเล่าปี่อันเป็นการชนะศึกใหญ่ครั้งแรกที่มีต่อโจโฉ แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพของเล่าปี่ที่ไม่ต้องกลัวใครหน้าไหนในแผ่นดินอีกแล้ว จากนั้นในปีคริสตศักราช สองร้อยสิบเก้า เล่าปี่ก็ได้ตั้งตนเป็นฮั่นจงอ๋อง ฮองตงก็ได้เลื่อนยศเป็นนายพลทัพหลังและได้รับการเรียกขานเป็นหนึ่งในห้าทหารเสืออันประกอบด้วยกวนอู เตียวหุย จูล่ง ม้าเฉียว และฮองตง ซึ่งเป็นเรื่องที่นิยายเสริมขึ้นมาเพื่อยกย่องขุนพลผู้เก่งกาจที่สุดของจ๊กก๊กทั้งห้าคน แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นเพียงการยกย่องไว้ลอยๆเพื่อใช้ขู่ขวัญข้าศึกเท่านั้น จากนั้น ปลายเดียวกันก็เกิดเรื่องใหญ่เมื่อกวนอูซึ่งยกทัพลุกขึ้นเหนือได้ถูกพันธมิตร ง่อหักหลังโดยลิบองได้ยกทัพเข้าตลบหลังและยึดเมืองเกงจิ๋วในระหว่างที่กวนอูกำลังรบกับทางโจหยินและกวนอูก็ถูกจับประหาร เล่าปี่แค้นมากคิดจะยกทัพไปแก้แค้นแต่เพราะขุนนางส่วนใหญ่คัดค้านจึงชะลอไว้ก่อน ต่อมาในปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนสี่ก็ได้ประกาศสถาปนาราชวงศ์จ๊กหรือซูฮั่นขึ้น แต่งตนเป็นฮ่องเต้นาม พระเจ้าเจียงบูและจากนั้นไม่นานก็ตัดสินใจยกทัพใหญ่กว่า เจ็ดแสน คนไปตีง้อเพื่อแก้แค้นให้กับกวนอูโดยไม่ฟังคำทัดทานจากขงเบ้ง จูล่งและขุนนางส่วนมากและกลายเป็นจุดเริ่มของศึกอีเหลง ในนิยายสามก๊กเล่าว่าฮองตงได้ร่วมไปในศึกนี้ด้วยแต่ก็ไม่แน่ชัดเพราะบางแหล่งก็บันทึกว่าฮองตงเสียชีวิตไปก่อนหน้าที่จะเกิดศึกอีเหลงเสียอีก ถ้าว่าตามนิยาย ฮองตงได้รับตำแหน่งแม่ทัพในศึกนี้ แต่ยังไม่ทันจะได้รบกันเป็นเรื่องเป็นราว ฮองตงซึ่งเกิดความมุมานะ ก็ได้นำทัพบางส่วนของตนเข้าตีค่ายของฝ่ายง่อ แล้วถูกแทงบาดเจ็บหนักถึงจะกลับมาได้ แต่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว และตายลงรวมอายุได้ เจ็ดสิบสี่ ปี แต่จากที่ลองศึกษาหาข้อมูลมา คิดว่าฮองตงน่าจะตายก่อนศึกอีเหลงมากกว่า อีกอย่าง การกระทำบ้าบิ่นมุทะลุเช่นนั้น ถึงจะดูตรงกับนิสัยไม่กลัวใครของฮองตง แต่มันก็ออกจะบ้าเกินไปเสียหน่อย เพราะแม้ฮองตงจะเป็นคนเลือดร้อนไม่กลัวใคร แต่ในการศึกแล้ว ไม่ว่าครั้งไหนเขาก็มักจะวางแผนก่อนออกรบเสมอ ดังนั้นการตายในนิยายอาจจะเป็นเรื่องแต่งมากกว่า ฮองตง แก่ได้รับยศหลังการตายไปแล้ว เป็นกวางโห เจ้าพระยา ฮองตงมีลูกชายหนึ่งคน แต่ไม่มีบทบาทอะไร และตายตั้งแต่ยังหนุ่มๆ ฮองตงจึงไม่มีลูกสืบสกุลต่อมา แต่ยังไงเสีย ฮองตงก็ยังเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น และเป็นที่จดจำของผู้คนในขุนพล เฒ่า จอมแม่นธนูผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม และความสัตย์ของนักรบอยู่ดี และในตำนานสามก๊กบางฉบับเช่น ซานกัวจื่อผึ่งหวานั้น ยกย่องฮองตงให้เป็นสุดยอดขุนพลที่เก่งกล้าที่สุดด้วยซ้ำ